คำแรก อ่ะ ใหญ่ๆ เลย มา มานี่ กราบสวัสดีทุกๆ คนเลยนะครับผม มาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผม กับช่องบ่าวแจ้แซ่บม่วน channel นะครับผม ในคอนเซปต์และสไตล์เดิมเลยนะครับผม หาง่ายกินง่ายและทุกคนก็กินได้ด้วยนะครับผม บ่าวแจ้กินได้ ทุกคนก็กินได้เช่นกันนะครับผม อ่ะ วันนี้บ่าวแจ้เอาเมนูแซ่บๆ มาฝากทุกๆ คนเลยนะฮะ ก้อยขมๆ อำลำเลย แซ่บ เป็นเมนูที่ก็ยังพรีเมียมอยู่ <laughs> บ่าวแจ้ยังให้เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะ <laughs> เมนูนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่ง เปิดต่อมแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับก้อย อื้อหือ โอ้ย มา แซ่บๆ กับบ่าวแจ้นะฮะ ลูกโดด อ่ะ กระเทียม มะระอีกนิดหน่อย อันนี้เป็นสะระแหน่นะครับผม แล้วก็ใบบัวบก อ่ะ มา นี่ข้าวเหนียว อื้อหือ โอ้โห คำแรก อ่ะ ใหญ่ๆ เลย มา อื้อหือ กินกี่ครั้ง ก็แซ่บเหมือนเดิม นี่ อ่ะ ตับ <laughs> ตับอีกแล้ว หวานๆ เลย อื้อหือ เข้าปากครับ อื้อหือ หวานมาก ก้อย ถ้าจะอร่อย ต้องเนื้อสดๆ นะฮะ เนื้อแบบ ไม่ใช่เนื้อ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่เนื้อแช่เนื้ออะไร คือเนื้อสด สดเลย ก็จะมีความหวานของเนื้อ อร่อยมาก <laughs> อ่ะ คำนี้พิเศษหน่อย <laughs> นี่ ตับ สดๆ หวานๆ หวานมาก อย่างที่บ่าวแจ้เคยบอกนะฮะ ตับถ้าสดจะไม่คาว จะไม่คาวเลย จะออกหวาน แซ่บคือเก่า อื้อหือ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า กินกี่ครั้ง ก็แซ่บเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับก้อย ไม่ว่าจะเป็นก้อยไม่ขมหรือก้อยใส่เลือดก็อร่อยนะครับผม บ่าวแจ้ว่าอร่อยมาก เป็นเมนูที่บ่าวแจ้ให้เป็นระดับต้นๆ เลยนะครับผม เป็นอาหารอีสานที่เยี่ยม มหัศจรรย์มาก อร่อยนะครับผม เอามาฝากทุกๆ คนเลยนะครับผม เช่นเคยนะครับผม กริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนเลย สวัสดีครับ